สวัสดีครับมาพบกับ MathNonoo ใน EP ที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเนื้อหาในม.3 กับม.4 นะครับ ทฤษฎีเศษเหลือก็คือการที่เรานำตัวที่หารก็คือเช่น x ลบ2เป็นตัวหาร เราก็จะนำ2ไปแทนใน x จะได้เศษ ได้ค่าเท่าไหร่นั่นคือเศษนะครับ หรือถ้าหารด้วย x บวก2เราจะนำลบ2ไปแทนใน x ได้ค่าเท่าไหร่นั่นคือเศษนะครับ อันนี้คือการทบทวนคร่าวๆนะครับ เราจะให้ rx เท่ากับพหุนามใหม่นะครับ ที่ไม่มีในนี้นะครับ เป็นชื่อเรียกใหม่ rx เป็นพหุนามของ 4x กำลัง3นะครับ ลบ2ลบ 3x กำลัง2บวก px แล้วก็ลบ8เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าให้นำเราก็จะนำตัว x นี้แทนด้วย2นะครับ เพราะว่าหารด้วย x ลบ2เราจะแทนด้วย2แทนค่าลงไปนะครับ4คูณ2ยกกำลัง3ลบ3คูณ2ยกกำลัง2บวก p คูณ2แล้วก็ลบ8นะครับลบ8ลบ8เขาบอกว่าเศษเหลือ22ถ้าเศษเหลือ22เราจะจับเท่ากับ22นะครับนี่คือเศษเหลือ22เราจะหาค่า p ก่อนนะครับ จึงได้ว่าเป็น2กำลัง3เป็น8 8 4 32 32นะครับ32ลบ2 2เป็น4 4 32ลบ12บวก 2p นะครับ p คูณ2ได้ 2p ลบ8เท่ากับ22เหมือนเดิมนะครับ 2p จึงเท่ากับ32ลบกับ20เหลือ12ย้ายไปลบ22เหลือ10ได้ p เป็น5นะครับได้ p มาแล้วคือ5เมื่อได้ p มาเป็น5แล้วนะครับเราได้ p มาแล้วแต่เขาโจทย์ต้องการหา qx เราจะกลับมาหา qx ใหม่จากทฤษฎีการหารทฤษฎีการหารบอกว่า ตัวตั้งนะครับทฤษฎีการหารบอกว่าตัวตั้ง เท่ากับ ตัวหาร คูณผลหาร อันนี้บวกเศษนะครับอันนี้ทฤษฎีการหารไม่ลงตัวนะครับถ้าหารลงตัวก็ไม่ต้องบวกเศษนะครับ เราจะตั้งมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะหาใหม่โดยการนำตัวตั้งก็คือเขาต้องการหา qx เนี่ยเป็นผลหารนะครับ เมื่อ qx เป็นผลหารเราก็จะนำตัวตั้งมาเขียนใหม่นะครับ เพื่อจะหา qx ตัวตั้งของเราก็คือ 4x ยกกำลัง3นะครับ ลบ 3x ยกกำลัง2แทนค่า p ลงไปเลยนะครับ เป็น 5x ลบ8เท่ากับ qx นี้เป็นผลหารนะครับ แต่มีเศษเป็น 22 หารด้วยนะครับ ผลหารตัวหารก็คือ x ลบ2นะครับ เขียนลงไปนะครับ ตัวหารคือ x ลบ2ผลหารที่เขาให้หาคือ qx นะครับ เราก็จะเขียน qx ไว้ เศษก็คือ 22 นะครับ คราวนี้เราจะมาทำฝั่งขวามือนะครับ x ลบ2คูณกับ เราจะมาใช้การกะคร่าวๆว่า q จะเป็นอะไรนะครับ แล้วบวก 22 เรามาดูกันนะครับ วิธีการคิดเป็นทริคในการคิดนะครับ เราจะหาตัวแรกก่อนนะครับ เราจะคิดว่าเราจะดูจากช้อยนะครับ q นี้ตัวหน้าคือ x นะครับ ตัวหน้าคือ x x คูณกับอะไรถึงจะกลายเป็น 4x กำลัง3นะครับ ปลายทางเราต้องการ 4x กำลัง3เราจึงต้องคูณกับ 4x ยกกำลัง2นะครับ 4x ยกกำลัง2ซึ่งมีตัวเลือกให้เลือกคือข้อ 3 กับข้อ 4 ดังนั้นข้อ 1 กับข้อ 2 นั้นเราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เราจะหา qx โดยวิธีการที่ไม่ต้องหารยาวนะครับ วิธีการที่ไม่ต้องหารยาวนะครับ และเราจะทำต่อไปก็คือว่าหาตัวสุดท้ายคราวนี้นะครับ หาตัวสุดท้ายคือ x หาตัวสุดท้ายคือนำ2คูณด้วยตัวสุดท้ายนี้คือเลขอะไรดีลบ2นี้นะครับ คูณตัวสุดท้ายคือเลขอะไรดี ถึงจะมีค่าเป็นลบ8แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนจะลบ2คูณกับตัวสุดท้ายมีค่าเป็นลบ8เราอย่าลืมบวก22ที่อยู่ด้านนอกด้วยนะครับ เราก็มาดูช้อยให้เลือกระหว่างลบ15กับ15นะครับ ระหว่างลบ15กับ15เราก็มาเลือกนะครับ ระหว่างลบ15กับ15นะครับลบ15กับ15เราจะมาเลือกว่าจะเอาตัวเลือกไหนกันแน่นะครับอ่ะเช่นถ้าเราเอาลบ15ลบ2คูณลบ15จะกลายเป็นบวก30บวก30บวก22ก็กลายเป็นบวก52ซึ่งไม่ใช่ลบ8แต่ถ้าเราเอาบวก15ลบ2คูณบวก15จะกลายเป็นลบ30ลบ30บวก22จะกลายเป็นลบ8ดังนั้นเราจะเลือก ลบ เราจะเลือกบวก 15 ตัวนี้ต้องเป็นบวก 15 นะครับ เพราะว่าลบ2คูณบวก 15 เป็นลบ 30 ลบ 30 บวก 22 จะกลายเป็นลบ 8 นะครับ ดังนั้นจะเลือกตัวเลือกในข้อที่ 4 นะครับ ในข้อที่ 4 เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ นี่เป็นทริคในการถ้าเราลืมวิธีการหารยาว หรือเราลืมวิธีการหารสังเคราะห์ เราจะใช้การนำช้อยมาเลือกตัวเลือกนะครับ เป็นตัวเลือกในข้อที่ 4 นะครับ สำหรับทริคนี้ก็คือทริคในการทำข้อสอบโดยที่เราลืมวิธีการ หารยาวหรือหารสังเคราะห์เป็นเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ซึ่งออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ ยังไง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 15 แล้วของ MathNonoo ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ